ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับ Toyota Revo นะครับมาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ แอร์ไม่เย็นนะครับเคยไปเติมสารทำความเย็นมาแล้วนะครับได้ประมาณ สองเดือนนะครับก็กลับมาไม่เย็นอีกนะครับแล้วก็มีกลิ่นนะครับมีกลิ่นออกมาจากลมแอร์นะครับชัดเจนนะครับว่า กลิ่นคล้ายๆพวกน้ำมงน้ำมันนะครับแล้วก็มาช่างเพชรตรวจเช็คนะครับช่างเพชรสันนิษฐานว่า มีโอกาส ที่จะเป็น Evaporator หรือตู้แอร์รั่ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะพากันพาพาถอดออกมาเช็คกันนะครับแล้วก็จะพาตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันกับ Toyota Revo คันนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไร อ่าก่อนที่เราจะทำการเช็คนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม Toyota Revo นะครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำทุกครั้งนะครับ ก็มาดูนะครับสารทำความเย็นตอนนี้ไม่ได้ติดเครื่องนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับแล้วก็ดู บริเวณคอมเพรสเซอร์นะครับด้านล่างแล้วก็แผงคอนเดนเซอร์เช็คเรียบร้อยนะครับ ตามท่อต่างๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับช่างเพชรให้เปอร์เซ็นต์ไปที่ตู้แอร์หรือ Evaporator ไปสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่เราจะ ลงมือทำนะครับหรือรื้อคอนโซลนะครับ ก็มา test ติดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่า มีไฟอะไรโชว์มาหรือเปล่านะครับ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ถ้าไม่โชว์ก็คือไม่โชว์นะครับ ตอนนี้ก็จะมี ไฟที่โชว์ มีไฟเบรกมือไฟหรี่หรือเปล่า นี่ครับโชว์มานะครับจะเป็นไฟขอทางนะครับ ไฟ E C O โหมด โหมดอะไรสักอย่างนี่ไง โอเคปิดก็หายนะครับนี่ครับปุ่มปิดปุ่มเปิดนะครับ ส่วนไฟส่องสว่างตรงนั้น เป็นระบบออโต้หรือเปล่า โอเคไม่ปิดก็ไม่หาย แสดงว่ามันโชว์อย่างนี้นะครับ ตัวสีเขียวๆนะครับ ก่อนที่เราจะรื้อนะครับ ไฟถุงลมถุงลมนิรภัยไม่มีการโชว์นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่างเพชรจะว่าจะพาทำการรื้อ คอนโซลออกมานะครับเดี๋ยวพาเช็คว่าตู้แอร์จะรอดหรือไม่รอดนะครับกับ Toyota Revo คันนี้ขอเวลาสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับทำการรื้อออกมาเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะรอดไม่รอดนะครับกับ Toyota Revo คันนี้ครับผมขอเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับผม Toyota Revo นะครับตอนนี้เราก็รื้อออกมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ออกนะครับ ไอ้หมายถึงรื้อออกมานะครับรื้อก็คือรื้อออกมาจะ ถ้ารื้อออกมาคือออกมาเลยนะครับอันนี้คือ ขั้นตอนยังไม่ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็คือต้องยกตู้ออกมานะครับนี่ครับลูกค้าว่า ราคาทำไมถึงสูงจังช่างเพชรนะครับ Toyota revo นะครับ ก็ตามงานครับนี่ ขนาดตู้แอร์ยังไม่ออกนะครับ ยังขนาดนี้นะครับ ถ้าตู้แอร์ออกมาบอกเลยไม่เหลืออะไรนะครับ ลูกค้าบอกว่ารถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ทำไมมันพังเร็วจังช่างเพชรนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่ครับรถไม่น่าจะไม่ได้ใช้งานจริงๆครับ นี่ดู อ่าสไปเดอร์แมนเข้ามาทำรังแล้วครับนี่ ฝุ่นเยอะมากนะครับ แล้วก็สไปเดอร์แมนเข้าทุกที่นะครับ อย่างโหดนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นครับ ฝั่งนี้นะครับ ไม่ต่างกันกับฝั่งโน้นนะครับ บอกเลย ฝุ่นเยอะมากนะครับ ขนาดลูกค้าไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ อย่างโหดนะครับ ขนาดลูกค้าไม่ได้ใช้งานยังขนาดนี้ ถ้าลูกค้าใช้งานไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนะครับ นี่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ครับ ออกมาอยู่ด้านนอกรถนะครับ คอนโซลคอนโซล เดี๋ยวพวกนี้ทำความสะอาดให้นะครับ เป่าทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้ยังไม่ออกนะครับ แค่ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับทำไมตู้แอร์ถึงพังเร็วนะครับ บอกเลยว่า ข้างนอกขนาดนี้ ข้างในจะขนาดไหน เดี๋ยวมาโลเดี๋ยวมาดูดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีหนึ่งครับผมกับ Toyota revo คันนี้ครับผมนี่ บอกเลยอย่างโหด Toyota revo นะครับ อ่า Evaporator นะครับ ช่างเพชรประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ขโมยขึ้นบ้านมักจะทิ้งหลักฐานไว้นะครับ นี่รอยแทะนะครับ เป็นรูนะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มมีการแทะนะครับ มิกกี้เมาส์เริ่มมาจัดการนะครับ ช่างเพชรไม่ได้ติดนะครับโฟม เพราะว่าช่างเพชรปิดเลยนะครับ ปิดลมภายนอกภายในให้เรียบร้อยนะครับ ด้านในเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพื่อป้องกันในอนาคตมิกกี้เมาส์หรือจิ้งจกตุ๊กแกอะไรต่างๆ จะได้ไม่หางานให้ช่างนะครับ มาดูกันครับว่าช่างเพชรปิดตรงไหนนะครับ ในก่อนที่จะประกอบนะครับ ก็ให้ดูกันนะครับ วันนี้อากาศฝนตกนะครับ เป็นมืดๆนิดหน่อยนะครับ กล้องเราก็จะมองเห็นกันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติจะเป็นรูนะครับ เป็นรูขนาดใหญ่เลยนะครับ พวกมิกกี้เมาส์อะไรก็จะกระโดดลงมาเข้าตู้แอร์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไป อ่า ทำลายพวก ฟิลเตอร์ตู้แอร์นะครับ ก็จะเห็นผลงานอยู่ตรงนั้นบ่อยๆนะครับแทบทุกคันนะครับ ช่างเพชรก็จัดการปิดให้นะครับ หมดสิทธิ์เข้าอีกต่อไปนะครับ ฝุ่นนะครับ ตอนแรกฝุ่นเยอะมากนะครับ ตอนนี้ช่างเพชรเป่า เช็ดทำความสะอาดเท่าที่จะทำให้ได้นะครับ ทำให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ถึงจะประกอบตู้แอร์ ส่วนต่างๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ก็จะเป่าแล้วก็เช็ดให้ ทุกจุดนะครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ประกอบเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า แอร์จะกลับมาเย็นหรือเปล่าครับกับ Toyota revo คันนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งครับผม Toyota revo นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรก็ไล่ประกอบนะครับ ลูกค้ามาบ่ายสองโมงนะครับ ตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็น่าจะหกโมงกว่าๆนะครับ เพราะว่าช่างเพชรจะต้องไปรับลูกนะครับ ถึงจะกลับมาประกอบให้นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ช่างเพชรก็ไล่ทำความสะอาดให้นะครับ เช็ดเป่า เช็ดเช็ดเป่าเป่าให้นะครับ ทุกจุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่ายอมรับจริงๆนะครับ ว่าคันนี้ฝุ่นเยอะมากจริงๆนะครับ ก็ช่างเพชรจะแจ้งลูกค้านะครับ แต่ถ้าช่างเพชรลืมแจ้งนะครับ ลูกค้ามาดูคลิปนี้ ก็ทำแอร์เสร็จเข้า car care ทำความสะอาดดูดฝุ่นเลยนะครับ เพราะว่าข้างในฝุ่นที่มาตอนแรกนะครับ เยอะๆนะครับ ช่างเพชรทำการเป่า เป่าแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้นะครับ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝุ่นที่ตอนแรกๆดูไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็สะอาดสะอ้างนะครับ เป็นรถใหม่ขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ ถ้าช่างเพชรลืมบอกนะครับ ถ้ามาดูคลิปช่างเพชรนะครับ ไป car care ดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ให้สะอาดก่อนนะครับ แอร์เราถึงจะใช้ได้นานๆทนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนประกอบเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม Toyota revo นะครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นนะครับ ช่างเพชรไปรับลูกมานะครับ ก็ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตอนนี้ฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ โดยประมาณฝั่ง high อยู่ที่อ่าสองร้อย พี เอส ไอ โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าในเกณฑ์มาตรฐานนะครับสำหรับระบบแอร์ของเดนโซนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนความเย็นนะครับ ด้านในนะครับ ช่างเพชรยังไม่ทดสอบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปทดสอบกันนะครับว่า หลังจากเปลี่ยน อี วี อาร์ ใหม่นะครับ แล้วแล้วแอร์จะกลับมาเย็นเหมือนอ่าวันแรกที่อ่าลูกค้าซื้อมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาทดสอบกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารนะครับ ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ข้างในไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยรอยแกะอ่ารอยแงะเลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่เราแกะก็คือเราจะรู้ตำแหน่งดีนะครับ เพราะพวกรถพวกนี้จะเป็นรถอ่าญี่ปุ่นประกอบ ก็จะค่อนข้างที่จะทำง่ายนะครับ ไม่เหมือนพวกมาสด้านะครับ ก็มาดูไฟหน้าปัดนะครับ เอามิเตอร์ออกก่อนนะครับ ไฟหน้าปัดก็ไม่มีอะไรโชว์นะครับ มีเข็มขัดนิรภัยเบรกมือแล้วก็ไฟหรี่ที่ติดมาเหมือนตอนแรกๆนะครับเขียวๆด้านบนนะครับ รถวิ่งมาที่อ่าหนึ่งแสนหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันกิโลเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูอุณหภูมิกันนะครับ ตอนนี้ก็ข้างในรถจะเป็นมืดๆนะครับ เพราะมันเริ่มค่ำแล้วนะครับ ก็ใช้ไฟไฟไฟฉายนะครับ ช่วยในการมองเห็นนะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะครับ ก็ค่อยๆลดลงนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรเปิดพัดลมตอนนี้เบอร์เบอร์สามนะครับ ความเย็นเย็นสุดนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นเบอร์สองนะครับ จะได้เร็วๆหน่อยนะครับพอลูกค้ามานั่งรอรับรถแล้วนะครับ ช่างเพชรก็เกรงใจนะครับ แต่ขออนุญาตลูกค้านะครับ ขออนุญาตลูกค้าแล้วว่าขออ่าถ่ายคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่าช่างเพชรได้ทำคลิปมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นทำงานเลยนะครับ ก็กะว่าให้ลูกค้ามารับประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แต่ว่าไม่ทันนะครับ เลยมาถึงหกโมงเย็นนะครับ เพราะว่ามีคั่นรายการนะครับ ช่างเพชรต้องไปรับลูกนะครับ อ่าอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ในช่องลมนะครับ ตอนนี้ที่ทำได้อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง องศานะครับ เทียบของแท้ได้นะครับ ความเย็นเทียบได้นะครับ แต่ความทนต้องรอดูนะครับ ระยะใช้งานยาวๆนะครับ ความเย็นไม่มีปัญหานะครับ ส่วนอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ อยู่ที่ อ่า สิบหกจุดหนึ่ง องศานะครับ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้กระจกนี่ครับ บอกเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ขึ้นฝ้าไปหมดแล้วนะครับ นี่ นี่ เริ่มขึ้นฝ้าทั้งหน้าทั้งหลังทุกบานแล้วนะครับ ความเย็นไม่ต้องสืบนะครับ สิบหกจุดหนึ่ง อ่า ความตัดอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ เริ่มทำงานใหม่ที่ เจ็ดจุดสาม องศานะครับ ถือว่า ผ่านนะครับ กลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มิกกี้เมาส์ทางเข้าปิดให้เรียบร้อยนะครับ กลิ่นภายนอก กลิ่นควันไฟ กลิ่นอะไรหายนะครับ จัดการให้หมดนะครับ โอเคครับ ถ้าใครดูมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่างเพชรด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆมารถรุ่นอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ รถตู้คันนั้น แอร์ไมโครบัส แอร์ไมโครบัสนะครับ เดี๋ยวรอดูหลังจากลงคันนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ดูนะครับว่า แอร์ไมโครบัสคันนั้นจะเย็นหรือเปล่า แต่สำหรับ Revo คันนี้เรียบร้อยนะครับ งานออกมาเย็นฉ่ำไม่มีปัญหานะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างเพชรก็ลาไปด้วยกับ Toyota Revo คันนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ